สวัสดีค่ะ พบกับดิฉันนะคะ นางสาวสกุลรัตน์ธนาสุสังค่ะ จากวิดีโอในตอนที่แล้วนะคะ ที่เราบอกไว้ว่าจะพาทุกท่านไปรู้จักกับการเลี้ยงชันโรงค่ะ วันนี้นะคะเราไปรู้จักกับเจ้าตัวผึ้งจิ๋วนี้กันก่อนดีกว่าค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะเราได้รับเกียรติจากพี่ตาบุญตาถือความตรง และพี่หนึ่งสัญญาถือความตรงค่ะ วันนี้พี่ทั้งสองคนจะมาให้ความรู้กับเราเกี่ยวกับการเลี้ยงชันโรงค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยววันนี้นะคะพี่ตานะคะจะอยู่กับเราเนาะให้ความรู้แล้วก็ข้ออธิบายเกี่ยวกับการเลี้ยงชันโรงค่ะ ส่วนเดี๋ยวพี่หนึ่งนะคะจะพาเราไปดูรังของชันโรงแล้วก็วิถีชีวิตความเป็นอยู่ของตัวชันโรงค่ะ พี่ตาคะพี่ตาเลี้ยงชันโรงมากี่ปีแล้วคะแล้วก็ความเป็นมาแรกเริ่มเลยในการที่จะสนใจเลี้ยงตัวชันโรงอะค่ะ
พี่เลี้ยงมายี่สิบปีแล้ว ก็คือแรกเริ่มจริงๆศูนย์ผึ้งอ่ะที่มะขามอะเขาส่งเสริมพี่ก็ไปอบรม แล้วก็สนใจตรงที่เขาทำเอ่อติดเกสรเงาะเพราะตอนนั้นพี่ปลูกเงาะเนาะต้องการเกสรอีกพวกแมลงที่มาตอมให้เงาะมันติดผลได้ดีอ่ะคือพี่เอาคือสนใจก็คือเอา เอามาตอมดอกเงาะก่อนจุดแรกของ ของการเลี้ยง
แล้วลักษณะของชันโรงเป็นยังไงคะพี่มีความแตกต่างจากผึ้งยังไงบ้างอะคะ
จริงๆเขาก็เรียกแบบผึ้งจิ๋วเนาะ คือผึ้งอ่ะเขามีเหล็กในเขาต่อยเราเจ็บอ่ะแต่ผึ้งเอชานาโรมเนี่ยเขาแค่กัดเขาไม่ต่อยไม่เขาไม่มีเหล็กหมาก
อืม
แล้วก็เขาขยัน
อืม
ขยันติดดอกขยันทำงาน
ค่ะแล้วชนิดที่ที่พี่ค่ะเลี้ยง ชื่อว่าชนิดอะไรอะคะ
เรียกขนเงิน
ขนเงิน
เออเขาจะมีหลายเขาจะมีปากแดงมีขนเงินแต่ขนเงินก็จะเลี้ยงง่ายดูแลง่าย แล้วก็ชื่อดี
อืมขนเงินเข้ามาอะไรประมาณนี้อืม
ขนเงิน ใช่
พี่ตาคะแล้วการเลี้ยงชันโรงอะค่ะพี่เลี้ยงในสถานที่แบบไหนอะคะ
คือเลี้ยงไม่ให้ตากแดดแล้วก็ไม่ให้ตากฝนเพราะถ้าตากฝนเนี่ยรังเราจะผุเพราะเราทำด้วยไม้
อืม อืม
แล้วตากแดดก็ไม่ได้เพราะชันโรงก็จะไม่ชอบอากาศร้อนจัดคือไม่ให้แดดส่งรังทั้งวันอะไรอย่างเงี้ยเขาร้อน เขาจะปรับอุณหภูมิไม่ได้เขาก็จะหนีหมด
เห็นพี่พูดถึงรังค่ะพี่ใช้ต้นทุนเท่าไหร่บ้างคะในการทำรัง
ถ้าเราซื้อตลาดซื้อที่เขาทำขายก็รังละร้อยห้าสิบแต่นี้เราทำเองคือจ้างคนทำแล้วเราก็ตัดไม้มาให้คนจ้างทำอะ ตีรวมก็ประมาณสักแปดสิบถึงร้อยหนึ่งเยอะ
ก็คือตกรังละแปดสิบบาทถึงหนึ่งร้อยบาท
ใช่แล้วแต่ว่าเราจะซื้อไม้หรือว่าเราหาไม้ได้เอง
ค่ะแล้ววิธีการเลี้ยงเราเลี้ยงยังไงบ้างคะเลี้ยงในรังเลี้ยงนอกรังยังไง
เลี้ยงในรังก็คือเอาขยะแบบแยกเอา เราจะมีแม่พันธุ์
ค่ะ
แล้วเราก็เอาสามกลุ่มที่อยู่ในรังแม่พันธุ์อะลงมาใส่รังรังรัง รังใหม่ที่เรามี ก็คือการขยายพันธุ์
อืม ก็คือเลี้ยงในรัง
เลี้ยงในรัง
ถึงเวลาออกไปหาอาหาร
เขาก็จะไปของเองเราไม่ต้องไปวุ่นกับเขา
อ๋อเราไม่ต้องไปยุ่งอะไรเลย
แค่เรามีมีดอกหญ้าดอกผักขมดอกมะพร้าวดอกคือ ดอก ทั่วๆไปที่เขามีเกสรแล้วก็มีน้ำหวานนั่นคืออาหารเขาทั้งหมด แล้วก็เงาะลำไย ลิ้นจี่อะไรพวกเนี้ย
ก็คือแหล่งอาหารของชันโรงก็คือจะเป็นเกสรของ
ใช่
ดอกไม้
เกสรดอกไม้แล้วก็น้ำหวาน
น้ำหวานค่ะแล้วน้ำหวานนี่ได้จากพืชพันธุ์อะไรบ้างคะส่วนใหญ่ที่ที่พี่มีอะค่ะ
ที่พี่มีถ้าหน้าเงาะก็ได้จากเงาะ
ค่ะ
อ่าพอหน้าลำไยก็ได้จากลำไย
ค่ะ
แล้วก็ทั่วๆไปอย่างเช่นตอมดอกไม้ไหนที่เขามีเขาก็คือ คือผ่านอะไรที่มันมีประโยชน์ที่เขาเอาไปใช้ประโยชน์ได้เขาก็ขนของเขากลับมารังหมด
อืมแต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเงาะที่เขานำกลับมา
เป็นเงาะ ใช่ใช่ใช่ดอกน้ำหวานเงาะน้ำเกสรอะไรพวกเนี้ย
พี่ตาคะแล้วระยะเวลาในการเจริญเติบโตของของตัวชันโรงอะค่ะมีอะไรบ้างอะคะ
เขามีสี่ขั้นสี่เอ่อชีวิตจะมีสี่ขั้นตอนเนาะ
กี่ระยะ
สี่ระยะมีไข่
อ่า ค่ะ
มี ตัวอ่อน
ค่ะ
มีดักแด้แล้วก็มีเต็มวัย
ค่ะ อ๋อคล้ายๆผึ้งเลยนะคะ
เหมือนกันเลยคล้ายๆกัน
พี่ตาคะแล้วอ่ากลุ่มครัวเรือนในในในหมู่ของเราอะค่ะหมู่สิบสองตำบลทุ่งเบญจาของเราอะค่ะอ่ามีครัวเรือนที่เลี้ยงหรือว่าประกอบอาชีพเสริมที่เป็นชันโรงเยอะไหมคะ ประมาณ
โดยประมาณประมาณสักสิบครัวเรือนน่าจะได้
ประมาณสักสิบครัวเรือนใช่ไหมคะ
ได้ ค่ะ
อ่าแล้ววิธีการแยกรังของเจ้าตัวชันโรงค่ะ มีวิธีการยังไงบ้างอะคะ
ก็คือเอาสามอย่างที่อยู่ในรังก็นะมีกลุ่มอาหารกลุ่มน้ำหวานแล้วก็กลุ่มไข่แก่ ใส่ลงไปใหม่ก็คือมีเหมือนกับเปิดบ้านใหม่เลย
เปิดบ้านใหม่ก็คือรังที่หนึ่งมีแหล่งอาหาร
ใช่เขามีจะมีสามกลุ่มในรังเขา
มีสาม มีอะไรบ้างคะพี่
ก็มีกลุ่มอาหารกลุ่มน้ำหวานแล้วก็กลุ่มไข่อืม
อืมก็คือถ้าเราจะแยกรังไปอีกรังหนึ่งเนี่ยเราก็ต้องแบ่งจากรังที่หนึ่งไปรังที่สอง
ก็คือเอาสามอย่างนี้ใช่ใส่ เออต้อง
ที่เหลือก็ปล่อยให้เป็นธรรมชาติเลยก็คือเขาก็จะ
ใช่ จะสร้างรังทำอะไรของเขาเอง
อืมก็คือเรามีหน้าที่ทำรังให้เขาใหม่แค่นั้น
เรา ใช่ใช่ใช่แล้วก็มีหน้าที่คอยดูแลไม่ให้ไม่ให้ผึ้งโจบแล้วก็ไม่ให้มดเข้าตอนที่เขาเริ่มรังใหม่แต่เขานั่นใหม่เฉยๆพอเขาแก่เต็มวัยหรือมีตัวมีทหารเยอะแล้วเขาก็จะไม่ไม่มีปัญหากับไอ้พวกมดพวกอะไรเท่าไหร่ละ
อืม อื ม ก็ต้อง อืมค่ะแล้วก็ประโยชน์ที่เราได้จากการเลี้ยงชันโรงอะค่ะมีอะไรบ้าง
ประโยชน์ของเนี่ยคือหนึ่งผสมเกสรต้นไม้ให้เรา
อืม
สองน้ำหวาน
ที่เราได้
ที่เราได้แล้วก็ไอ้กลุ่มไอ้ยางเขาเรียก
อืม
เออเขาเรียกยางไหมเขาเรียกพันธุ์เนาะถ้าภาษาภาษาที่เราเลี้ยงกันเขาเรียกพันธุ์นั่นแหละคือไอ้น้ำหวานเขาก็ไปทำสบู่ไปทำครีมไปทำน้ำยาสระผม
ค่ะใช่ค่ะ อืม
ไอ้พันธุ์เนี่ยเขาก็มีประโยชน์มากคือเอาไปทำน้ำยาบ้วนปากอะที่ฉีดเข้าไปรักษาเชื้อแบคทีเรียอะไรแผลในปากได้ค่ะ
ฆ่าเชื้อแบคทีเรียอืมถ้างั้นก็ประโยชน์ที่ได้เนี่ยก็สามารถนำไปแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ได้ด้วยใช่ไหมคะ
ได้หลายอย่างเลย
แล้วผลิตภัณฑ์ที่เราเห็นเด่นๆเลยอะค่ะมีอะไรบ้างอะคะ
ก็คือสบู่ที่เห็นชัดๆสบู่
สบู่จากชันโรง
สบู่จากชาโลมแล้วก็ครีม
ครีมทาผิวครีมอาบน้ำ
ครีมทาผิวแล้วก็ประโยชน์ของน้ำของน้ำหวานก็เราก็แนะนำอยู่แล้วเนาะ
เอาน้ำหวานมามาทานได้
ทานได้ทานกับกาแฟประโยชน์เขาคุณอาหารเยอะ
อืม
มากกว่าผึ้ง
ค่ะ ค่ะหลังจากนี้นะคะเราก็จะพาทุกท่านนะคะไปดูแล้วก็เยี่ยมชมนะคะแหล่งอาหารแล้วก็แหล่งที่อยู่อาศัยของชันโรงกันค่ะ
ตรงนี้ที่เอาไว้เลี้ยงชนโรงไว้เก็บ
ค่ะ
เออคือเราเอาไปใช้เสร็จเรียบร้อยเราก็เอาเข้ามาเก็บตรงนี้
ค่ะตรงนี้ก็คือไม่ให้ร้อนไม่ให้เย็นจนเกินไปใช่ไหมคะพี่
ใช่ใช่ใช่ไม่ให้เปียกฝนแล้วก็ไม่ให้โดนแดดมาก
อืมก็คือในนี้จะมีชันโรงอยู่ข้างในมีตัวชันโรงเลยใช่ไหมคะ
ใช่จ้ะมีตัวชนโรงกำลังเดินเต็มเลย
แต่คือเราเปิดไม่ได้
กำลังโชว์ตัว เปิดไม่ได้จ้ะ
อืมถ้าเปิดก็คือ
ถ้าเปิดเขาก็จะมาตอมเรา
อืมเป็นอันตรายใช่ไหมคะ
เขาก็กัดเราเจ็บอ่ะคือเราก็ไม่อยากเปิดใช่ไหมเพราะพอเราปิดปุ๊บเนี่ยตัวเขาก็จะตาย
แล้วรังนี่เราตั้งไว้ตรงนี้ตลอดเลยไหมคะพี่
ใช่จ้ะ
อืม
พอถึงเวลามุดเราเราเราตอนดอกเงาะเราบานเราก็จะขนเข้าไปให้อยู่ใกล้ๆกับเงาะไม่ต้อง
อ๋อ ก็คือยกไปได้เลย
ยกไปเลย
อืมเขาก็จะตอมเกสรผสมเกสรให้เรา
ใช่ ใช่ใช่
อืม
พอเราเสร็จใช้เสร็จหมดฤดูแล้วก็เก็บเขาเข้าที่เหมือนเดิม
แต่เดี๋ยวพี่จะพาหนูไปดูที่สวนด้วยใช่ไหมคะว่าสถานที่ตั้ง
ใช่จ้ะ โอ
เดี๋ยวเราไปดูกัน
จ้ะ
ค่ะแล้วเราก็มาอยู่ที่หน้าสวนของพี่หนึ่งกับพี่ตาแล้วนะคะเดี๋ยวพี่ๆจะพาเราเข้าไปดูรังของชันโรงแล้วก็วิธีการเลี้ยงชันโรงด้านในเลยค่ะ ค่ะและเราก็มาอยู่ในสวนของพี่ตานะคะซึ่งเป็นจุดนี้นะคะเป็นจุดที่ใช้วางรังของชันโรงนะคะพี่ตาคะเราวางรังของชันโรงลักษณะแบบนี้เลยใช่ไหมคะ
ใช่จ้ะใช่เพราะว่าเราให้เขาทำงานเป็นกลุ่ม สามร้อยเมตรสามร้อยเมตรก็จะได้ช่วยกันทำงาน
ก็คือในหนึ่งรังนี้จะกระจายแบ่งหาอาหารก็คือเกสรนะคะในระยะบริเวณสามร้อยเมตรบริเวณนี้นะคะ
สาม ใช่ สามร้อยเมตร ใช่จ้ะ
พี่ตาคะหนูแอบเห็นมีรังหนึ่งที่เราวาง ด้าน
อ๋อที่ย่างเงาะ
ใต้ของต้นไม้ด้วยเดี๋ยวพี่รบกวนพาไปดูหน่อย
ได้เลยจ้ะ ที่วางไว้ที่ก็คือให้เขา ใต้
ต้นต้น
ต้นไม้ต้นต้นที่เราต้องการให้เขาเกาะ
ค่ะ อันนี้ก็คือต้น
เงาะ
ต้นเงาะนะคะก็คือวางใต้ต้นไม้เลยเขาก็จะ
ใช่ ได้เลย
หาอาหารหาเกสรที่ต้นไม้ต้นนี้เลย
ใช่ ใช่จ้ะแล้วก็พอเสร็จฤดูกาลแล้วก็เก็บ เข้าไปที่โรง
พอเสร็จฤดูกาลเราก็จะเก็บรังของชันโรงที่กลับไปที่บ้านเราตรงจุดที่เราวางเหมือนเดิม
ที่ที่บ้านเรา ใช่จ้ะ
อืม ค่ะหลังจากที่พี่ตานะคะพาเรามาเข้าสวนนะคะเราก็ดูการวางรังชันโรงเนาะแล้วก็การหาอาหารของชันโรงเสร็จสิ้นนะคะภารกิจวันนี้ก็เสร็จสิ้นในตอนกลางวันแล้วแต่ว่าเรายังเหลืออีกสองกิจกรรมในคืนนี้ใช่ไหมคะพี่ตาก็คืออะไรบ้างคะ
จ้ะ ใช่เดี๋ยวพี่จะแยกให้ดูกับการเก็บน้ำหวานกับการแยกตัว
ก็คือเดี๋ยวพี่ตาจะ
แยกรัง
พาไปดูวิธีการแยกรังของชันโรงนะคะแล้วก็การเก็บน้ำหวานของชันโรงแต่ว่าไม่สามารถทำในตอนกลางวันได้ใช่ไหมคะพี่ตา
ใช่จ้ะ ใช่เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะออกมากัดเรา
อืมก็คือต้องทำกิจกรรมเนี้ยในตอนกลางคืนนะคะเดี๋ยวเราจะไปเจอกันอีกครั้งหนึ่งในคืนนี้นะคะแต่ก่อนอื่นเลยนะคะต้องขอขอบคุณพี่ตามากนะคะ
แล้ว จ้ะ
วันนี้ที่มาให้ความรู้แล้วก็พาเข้าสวนมาดูอ่าการวางรังแล้วก็ตัวชันโรงนะคะในวันนี้ค่ะขอขอบพระคุณค่ะ
ค่ะ